สิบ เหตุการณ์โศกนาฏกรรม การเสียชีวิตหลังจากถ่ายเซลฟี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการเตือนสติไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาท ไม่มีเจตนาล้อเลียน หรือไม่ให้เกียรติแก่ผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด ค่ะ กระแสเซลฟี่เป็นกระแสที่ใครหลายๆคนก็ชอบ แต่ก็ใช่ว่าควรจะถ่ายได้ทุกที่ อย่างเช่นริมขอบสะพาน ริมหน้าผา เพราะถ้ามัวแต่โพสท่ายิ้ม แต่ไม่ทันระมัดระวังตัว สุดท้ายแล้วแทนที่จะได้เซลฟี่สุดสวย ก็อาจกลายเป็นโศกนาฏกรรมสุดสยองแทนได้ หรือบางทีก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ เพราะแม้บางครั้งเราจะแค่ถ่ายภาพตามปกติ ไม่ได้โลดโผน หรือหวาดเสียวอะไรแม้แต่น้อย แต่ใครจะไปรู้ว่านั่นจะเป็นรูปสุดท้ายในชีวิต เพราะหลังจากนั้นจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดตามมา และนี่คือ สิบ เหตุการณ์โศกนาฏกรรมการเสียชีวิตหลังจากถ่ายเซลฟี่ อันดับ สิบ ซีเนีย อิกนาเชียวา สาวรัสเซียวัย สิบเจ็ด ปีผู้นี้ อยากจะทำให้เพื่อนๆของเธอประทับใจ จึงยอมทุ่มสุดตัว ปีนขึ้นไปบนสะพานที่อยู่สูงจากพื้นถึง ยี่สิบแปด ฟุต เพื่อถ่ายเซลฟี่ แต่เกิดพลาดท่าตกลงมาบนสายเคเบิล จนโดนไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตอย่างอนาถ อันดับ เก้า เจนนี่ ริเวรา นักร้องแนวป๊อป ชาวเม็กซิกัน และคณะผู้ติดตามของเธออีก หก คน ถ่ายเซลฟี่ด้วยกันก่อนขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ซึ่งน่าเศร้าสลดมาก ที่ต่อมาเครื่องบินลำนี้เกิดตก ไม่เหลือผู้รอดชีวิตเลยแม้สักคนเดียว อันดับ แปด คอร์ตนีย์ แซนฟอร์ด ประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตอย่างสยอง ภายในไม่กี่วินาที หลังเธอมัวแต่ถ่ายเซลฟี่และโพสต์รูปลงเฟซบุ๊กขณะกำลังขับรถ อันดับ เจ็ด ภาพนี้ถูกถ่ายโดยเจดีน นักดนตรีชื่อดังชาวเปอร์โตริกัน ซึ่งหลังจากที่อัปโหลดลงอินสตาแกรมได้ไม่นาน เขาก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเพราะรถมอเตอร์ไซค์ไถลไปเสยเข้ากับรถยนต์คันหนึ่ง อันดับ หก แกรี่ สล็อก และคุณแม่ ถ่ายภาพนี้คู่กันเพียงไม่กี่นาที ก่อนที่เครื่องบิน เอ็ม เอช สิบเจ็ด สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ จะถูกยิงตกที่ยูเครน ผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งหมด อันดับ ห้า ออสการ์ โอทิโร อากิล่า หนุ่มเม็กซิกันวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เสียชีวิตอย่างอนาถ ขณะโพสท่าถ่ายภาพเซลฟี่คู่กับปืน แต่จู่ๆ ปืนก็ลั่นขึ้น พร้อมกับกระสุนเจาะเข้าไปในหัวของเด็กหนุ่ม ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งตามรายงานระบุว่าก่อนหน้านี้เขาไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนมาก่อนด้วย อันดับ สี่ สาวน้อยคาเรน เฮอร์นันเดส วัย สิบสาม ปี อยากถ่ายภาพเซลฟี่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งในรัฐดูรังโก ประเทศเม็กซิโก แต่เกิดก้าวพลาด ตกลงไปในสายน้ำเชี่ยว ก่อนจะจมน้ำตายในที่สุด อันดับ สาม ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนหนึ่ง ถูกไฟช็อตเสียชีวิตอย่างสยดสยองที่เมืองเจยัน ประเทศสเปน หลังพยายามปีนขึ้นไปบนหลังคารถไฟเพื่อถ่ายภาพเซลฟี่ อันดับ สอง สาวอิหร่านสองคนนี้ถ่ายเซลฟี่ขณะร้องคาราโอเกะกันบนรถ จนไม่ทันดูถนนหนทาง และไปชนโครมเข้ากับรถคันอื่น จนเสียชีวิตในที่สุด อันดับหนึ่ง อันเดร เรทรอฟสกี้ หนุ่มวัยโจชาวรัสเซียตกตึกเสียชีวิตหลังจากที่เขาถ่ายรูปนี้ได้แค่ สิบ วินาที หลังปีนตึกสูง เก้า ชั้น เพื่อถ่ายเซลฟี่ลงอินสตาแกรม ค่ะ การถ่ายรูปเซลฟี่ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะ แต่เราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อน ดังนั้นอย่าดำรงตนอยู่ในความประมาทนะคะ ดั่งคำที่ว่าความประมาทคือหนทางแห่งความตาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู ที เอฟ อิน เดอะ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ฝากสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องเล่าหรือว่าตำนานต่างๆนะคะ ขอแนะนำช่องคอคนเล่าเรื่องมีเรื่องมาเล่านะคะ ซึ่งจะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องเล่าและตำนานต่างๆที่น่าสนใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปอ้อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะ มีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สวัสดีค่ะ